สวัสดีครับ วันนี้ลุงแดงอยู่ที่บิ๊กซีมีหลายคนสงสัยว่าลุงแดงมาทำไมที่ห้างบิ๊กซีมาตามสาวสวยคนหนึ่งใช่ไหม ไม่ใช่ครับ มาตามสาวสวยใจดีคนนี้ครับ
สวัสดีค่ะดิฉันพัชรีวิชัยรยุทธ์เอ่อเป็นผู้จำหน่ายสลากบ้านลอตเตอรี่ลำปาง โดยมีคุณปณิกาโพดมเป็นเจ้าของจุดจำหน่ายนะคะ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยคนจะบอกว่าไม่เคยซื้อสลากใบละแปดสิบมีจริงเหรอ มีจริงค่ะ เพราะอันนี้เป็นจุดที่ผู้ว่ากับผอ.กองสลากและบอร์ดผอ.มาทำการเปิดโครงการแปดสิบให้เราเป็นจุดจำหน่าย โดยการที่ซื้อผ่านแอปเป๋าตังนะคะ และได้ใบสลากไปด้วย ถ้าคุณจะซื้อใบละแปดสิบบาทต้องมาซื้อจุดจำหน่ายที่ห้างบิ๊กซีแล้วเราจะได้หวยไปด้วย เวลาถูกสามารถขึ้นเงินได้ที่ปั๊มคำว่าโครงการแปดสิบหรือสลากที่จำหน่ายได้ขึ้นเงินได้ค่ะ ซึ่งมันจะแตกต่างกับสลากออนไลน์ดิจิตอลอันนั้นซื้อเท่าไหร่ก็ได้ แต่คุณไม่ต้องมีใบ แต่อันนี้ถือใบไปก่อนถูกวันที่หนึ่งมหาจีได้เลยนะคะรางวัลที่หนึ่งขึ้นบาทเดียวหกล้านก็หกหนึ่งใบสองใบก็สิบสองล้านสามารถขึ้นเงินได้เลย อันนี้มาสามารถซื้อบิ๊กซีได้กับที่บ้านลอตเตอรี่ด้านหลัง
และนี่คือผู้ที่มีประสบการณ์จากการได้มาซื้อลอตเตอรี่จากแอปเป๋าตังแปดสิบ บาท และได้สลากไปด้วยเหมือนกับลุงแดงวันนี้มาฟังความรู้สึกจากท่านกันนะครับ
สวัสดีค่ะ ครูสมหญิงข้าราชการบำนาญนะคะ เคยสอนอยู่ที่โรงเรียนเองวาดวิทยาลัย วันนี้เป็นครั้งแรกที่ได้มาเจอลุงแดง และเป็นครั้งแรกที่ได้ซื้อฉลาก แปดสิบ บาท ในชีวิตเป็นคนที่ไม่ชอบเสี่ยงโชค ดีใจที่มาเจอลุงแดงแล้วก็มาซื้อสิบบาทจากแอปกระเป๋าตังค์มีจริงนะคะ ที่ต้องไปซื้อจากกองสลากมาที่บิ๊กซีได้เลยนะคะ
ครับและนี่ก็คือความสุขจากการที่ลุงแดงมาบิ๊กซีและได้ซื้อลอตเตอรี่จากแอปเป๋าตังแปดสิบ บาท แล้วได้ฉลากไปเป็นของตัวเองด้วย ใครที่สนใจอยากจะเสี่ยงโชคแบบนี้มาที่บิ๊กซีลำปางคนละ ยี่สิบ ใบเท่านั้นเองนะครับ ได้บุญได้กุศลร่วมกับเจอิทด้วยไปทำบุญทำกุศลร่วมกัน ก็อยากให้ทุกท่านได้รับอานิสงส์แห่งบุญที่ลุงแดงมาช็อปแอปเป๋าตังลอตเตอรี่ แปดสิบ บาทในวันนี้ด้วยนะครับ พี่น้องชาวไทยครับ
ค่ะ
เรียบร้อย
ขอบคุณมากค่ะ
นะคะลุงแดงขอได้รางวัลที่หนึ่งค่ะขึ้นเงินได้เลยนะ
สาธุสาธุ